สวัสดีค่ะ เจอกับสนอีกแล้วนะคะ กับช่อง Sonthaya Fix วันนี้สนจะมาสอนวิธีการจองวันและเวลายื่นวีซ่ากับศูนย์ VFS ของประเทศเยอรมนีนะคะ ก่อนหน้านี้สนได้สอนวิธีการจองของประเทศอื่นไป บ้างแล้วนะคะ จริงๆแล้ววิธีการก็ไม่ได้ต่างกันนะคะ แต่มีเพื่อนบางคนนะคะคอมเมนต์มาว่าอยากให้สนช่วยสอนการจองวันและเวลายื่นวีซ่าของประเทศเยอรมนีให้หน่อย เพราะว่าเพื่อนบางคนนะคะเขาก็ทำไม่เป็นจริงๆ อยากให้สอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พอดีสนมีลูกค้าให้จองวันยื่นวีซ่าให้นะคะ ของประเทศเยอรมนีสนก็เลยถือโอกาสอัดคลิปวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง จริงๆมันไม่ได้ยากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้เอง แต่ถ้าใครที่ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือทำเองไม่ได้จริงๆ ก็สามารถติดต่อสนมาได้นะทางเพจสีฟ้าช่อง Sonthaya Fix นะคะ ซึ่งสนก็รับทำจองวันและเวลายื่นให้ แล้วก็ รับทำเกี่ยวกับเอกสารต่างๆนะคะ ในการยื่นวีซ่าเชงเก้นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียน เอกสารที่เกี่ยวข้องทุกอย่าง แล้วก็รับปรึกษาในการยื่นวีซ่าด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามอื่นที่สงสัยนะคะ อยาก ทักเข้ามาสอบถามก็สามารถทักสนเข้ามาได้นะคะสนยินดีให้คำตอบนะคะ ถ้าสน ตอบช้านะคะ ก็แสดงว่าสนกำลังทำงานอยู่ หรือว่าสนกำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ถ้าสนว่างนะคะ สนก็จะเข้ามาตอบให้นะคะ ก่อนไปดูสนฝากเพื่อนๆ กดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สนด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นดูด้วยได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นให้เข้ามาหน้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าจองวันยื่นวีซ่าเยอรมนีนะคะ เสร็จแล้วให้ดูตรงลิงก์อันแรกนะคะ Welcome to VFS Global นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ มันจะเป็น ลิงก์ visa vfsglobal.com Thailand DEU ก็คือเยอรมนีนะคะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ แสดงว่าเข้ามาถูกลิงก์แล้วนะคะ ถ้าเราจะ จองวันยื่นวีซ่าของประเทศอะไรก็ให้เรากรอกลงไปนะคะว่าจองวันยื่นวีซ่าของประเทศนั้นๆนะคะ เพื่อจะได้เข้ามาถูกลิงก์นะคะ เสร็จแล้วให้กดตรงคำว่าทำการนัดหมายตอนนี้ แล้วก็ทำการนัดหมายตอนนี้รอบนะคะ จากนั้นเขาก็จะให้เราลงชื่อเข้าใช้นะคะสำหรับคนที่เคยเปิดใช้งานบัญชีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่อีเมล address แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้เข้าไปได้เลย แล้วก็กดตรงลงชื่อเข้าใช้ ส่วนสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะคะ ก็ให้ กดตรงฉันไม่มีบัญชี จากนั้นมันก็จะเข้ามาหน้าให้เราสร้างบัญชีนะคะ ให้เราใส่อีเมล address ช่องแรก เสร็จแล้วให้ใส่รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง ใส่เบอร์มือถือ ถ้าเป็นช่องนี้นะคะ ก็เป็นประเทศไทยก็จะเป็น 66 นะคะ บวก 66 แล้วก็เบอร์โทร แล้วให้กด 3 ช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วให้กดลงทะเบียนค่ะ หลังจากกดลงทะเบียนเสร็จนะคะ ก็ให้ทำตามขั้นตอนที่เขาให้ทำนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยเข้ามาล็อกอินนะคะ ส่วนสนมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ สนก็จะล็อกอินเข้าไปเลยนะคะ ให้กดลงชื่อเข้าใช้ จากนั้นมันก็จะเข้ามาหน้าแอปพลิเคชันที่ใช้งานอยู่นะคะ ให้กดเริ่มการจองใหม่ เสร็จแล้วให้เราเลือกศูนย์รับสมัครของคุณนะคะ ศูนย์บริการ VFS จะมีอยู่ 3 จังหวัดนะคะ ก็คือที่กรุงเทพ เชียงใหม่ แล้วก็ภูเก็ต ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะไปยื่นที่ศูนย์ไหนนะคะ ส่วนใหญ่สนก็จะจองให้ลูกค้าที่ศูนย์กรุงเทพนะคะ Bangkok เสร็จแล้วเลือกหมวดหมู่การนัดหมายของคุณ เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนหรือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ก็ให้เลือก VAC หรือ Schengen นะคะ เสร็จแล้วให้เลือกถ้าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวก็ Tourism แล้วก็ถ้าเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนก็เป็น Visitor นะคะ ให้กด Visitor เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นมาเวลาที่ว่างเร็วที่สุดสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ให้กดดำเนินการต่อ จากนั้นเขาก็จะให้ใส่ชื่อจริง นามสกุล เพศ สัญชาติปัจจุบัน หมายเลขหนังสือเดินทางก็คือหมายเลขพาสปอร์ตของเรานะคะ นี่ก็จะเป็นเพศนะคะ เพศหญิงหรือเพศชายนะคะ หรือไม่ต้องการระบุก็ให้เราเลือกนะคะ นี่เป็นผู้ชายให้ใส่ male เสร็จแล้วให้ใส่สัญชาติปัจจุบัน ก็เป็นประเทศไทยนะคะ ไทยแลนด์ เสร็จแล้วเบอร์ติดต่อตรงช่องนี้ก็ให้ใส่ประเทศไทยก็บวก 66 นะคะ ก็ให้ใส่ 66 ลงไป เสร็จแล้วให้ใส่หมายเลขเบอร์โทรช่องนี้นะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นป้อนที่อยู่อีเมล address นะคะ ให้ใส่อีเมลที่เราสามารถเข้าไปเช็คได้นะคะ เพราะว่าเขาจะส่งใบจองไปที่อีเมลนี้นะคะ เสร็จแล้วให้กดบันทึกค่ะ จากนั้นมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ สรุปรายละเอียดของคุณ เขาก็จะขึ้นชื่อของผู้ ที่จะเข้าไปยื่นวีซ่านะคะ ถ้าตรงนี้คือถ้าเราต้องการที่จะลบนะคะ ส่วนตรงนี้ถ้าเราต้องการเข้าไปแก้ไขก็ให้กด ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะก็คือเพิ่มผู้สมัครรายอื่น สมมติว่าเราจะไปหลายคนนะคะ ก็ให้เราเพิ่มผู้สมัครรายอื่น แล้วก็กรอกรายละเอียดเหมือนที่กรอกครั้งแรกเมื่อกี้นะคะ พอเสร็จแล้วมันก็จะเพิ่มเข้ามาตรงนี้ค่ะ ทุกรายชื่อนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีขึ้นตรงนี้นะคะสำหรับประเทศเยอรมนีนะคะ จะมีค่าบริการก็คือค่าธรรมเนียม สำหรับการยื่นเอกสารให้กับ ศูนย์ VFS นะคะ ของประเทศเยอรมันจะอยู่ที่ 720 บาทนะคะ ค่าเงินตรงนี้มันจะขึ้นอยู่แต่ละวันนะคะ จะไม่เท่ากัน แต่มันก็จะประมาณ 700 กว่าบาทนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเรทค่าเงินวันนั้นจะต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ประเทศเยอรมนีนะคะ จะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่เราจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมของ ศูนย์ VFS ในวันที่เราจองวันยื่นวีซ่านะคะ เราต้องจ่ายออนไลน์นะคะ ถ้าเป็นประเทศอื่นนะคะ เช่นประเทศสวีเดนอย่างเงี้ยนะคะ เราสามารถไปจ่ายในวันที่เราไปยื่นได้ที่ ศูนย์ VFS นะคะ แต่ของเยอรมนีเขาจะบังคับให้จ่ายเลยนะคะ ไม่งั้นจะจองไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วให้เรากดดำเนินการต่อตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะมาหน้านี้นะคะ ถ้าเป็นช่องสีเขียวแสดงว่ายังว่างอยู่นะคะ ถ้าเป็นช่องแบบนี้ไม่สามารถคลิกได้นะคะ แสดงว่า เต็มไปแล้วนะคะ ก็ให้เราเลือกช่องที่เราต้องการนะคะ สมมติว่าสนจะเลือกวันที่ 23 ตุลานะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีเวลาให้เลือกนะคะว่าเป็นช่วงไหนนะคะ มีช่วงเช้าก็จะเป็น 8 โมงเช้าถึง 9 โมง 20 นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะไปช่วงไหนนะคะ หรือว่าเป็นช่วงบ่าย ตามนี้นะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่าย 2:20 หรือจะเป็นช่วงเย็น ถ้าเป็นช่วงเย็นก็ส่วนใหญ่จะไม่มีช่วงเย็นนะคะ จะมีแต่เช้ากับบ่ายนะคะ สมมติว่าสนจะเลือกช่วงเช้านะคะ เลือก 9 โมง 20 เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อค่ะ ถัดมามันก็จะเป็นบริการเพิ่มเติมของศูนย์ VFS นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเลือกบริการตรงนี้เพิ่มเติมก็ให้เรากดเพิ่มเข้าไปนะคะ เช่นบริการการกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ แล้วก็เรียงเอกสารอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ 1,050 บาท ให้เรากดเพิ่มเข้าไปนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการที่จะเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เราเตรียมเอกสารเองทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นรายละเอียดของผู้สมัครนะคะ เป็นอยู่อาศัยที่ประเทศไทย กำลังจะเดินทางไปเยอรมนี ศูนย์รับสมัครที่กรุงเทพนะคะ เป็นเชงเก้นวีซ่าแบบเยี่ยมเยียนนะคะ แล้วก็จะมีรายชื่อของผู้สมัคร มีประเภทการนัดหมายแบบมาตรฐาน แล้วก็วันที่เวลาที่เราจองนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ เขาก็จะโชว์ค่าธรรมเนียมของ VFS Service นะคะ ที่สนแจ้งไว้ตั้งแต่แรกนะคะ 720 บาท อันนี้เราจะต้องจ่ายณตอนนี้เลยนะคะ จ่ายด้วยบัตรได้อย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วก็ให้กดฉันยอมรับข้อกำหนดในการให้บริการ ส่วน 2 ช่องด้านล่าง ถ้าเราไม่ต้องการก็ไม่ต้องกดนะคะ ส่วนใหญ่สนจะไม่กด เพราะว่าสนไม่ต้องการที่จะรับการสื่อสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับศูนย์ VFS นะคะ สนก็จะกดแค่ช่องแรก เสร็จแล้วให้กดชำระเงินออนไลน์ค่ะ แล้วเขาก็จะให้เราอ่านรายละเอียดตรงนี้นะคะ ในการยืนยันการชำระเงิน แล้วก็คำแนะนำต่างๆนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดดำเนินการต่อนะคะ จากนั้นมันก็จะเข้ามาหน้า VFS Thailand นะจำกัดนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็น Order Number ให้เรา แล้วก็จำนวนเงินที่เราต้องจ่าย ให้เราใส่ตรงนี้นะคะ ช่องนี้เป็น Card Number นะคะ เป็นหมายเลขบัตร ช่องนี้จะเป็นชื่อผู้ถือบัตรนะคะ แล้วก็วันเดือนปีที่หมดอายุของบัตรนะคะ ช่องแรกจะเป็นเดือน แล้วก็ช่องที่2เป็นปีนะคะ ส่วนช่องนี้จะเป็นตัวเลข 3 ตัวหลังบัตรนะคะ ให้เรากรอกลงไป เสร็จแล้วก็จะเป็นประเทศไทย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อบัตรนะคะ ชื่อบัตรของธนาคารอะไรนะคะ ให้เราเลือกตาม บัตรของเรานะคะ ของสนก็จะเป็นบัตร ไทยพาณิชย์นะคะ เสร็จแล้วช่องด้านล่างนะคะ ให้เราใส่เป็นอีเมล address ของเรานะคะ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยหมดนะคะ จากนั้นให้เรากด continue ค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เรายืนยันการทำรายการนะคะ เขาจะแจ้งรหัสความปลอดภัยไปที่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่ผูกกับบัตรนี้นะคะ ให้เรากดยืนยัน เสร็จแล้วให้เราใส่รหัส OTP ช่องนี้นะคะ เสร็จแล้วให้กดยืนยันค่ะ พอเรากดยืนยันเสร็จนะคะ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนนะคะ เขาก็จะส่งใบเสร็จให้เราทางอีเมลนะคะ แล้วมันก็จะกลับมาหน้านี้นะคะ ขอบคุณที่จองนัดหมายกับเรา ถ้าเราต้องการที่จะดูใบจองของเรานะคะ ให้เรากดตรงนี้ได้นะคะ รายละเอียดการจอง หรือให้เข้าไปในอีเมลที่เรากรอกไว้นะคะ มันจะเข้าไปในอีเมลของเราให้เราเข้าไปดูแล้วก็กดปริ้นออกมาได้เลย แล้วก็นำไปด้วยในวันที่เรายื่นวีซ่านะคะ ส่วนใบจองของประเทศเยอรมนีนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ เขาก็จะแจ้งวันเดือนปี ที่เราจอง เวลา แล้วก็ เป็นศูนย์ VFS ที่กรุงเทพนะคะ ผู้สมัครมี 1 คน แล้วก็เป็นวีซ่าเยี่ยมนะคะ ตรงนี้เป็น address เป็นที่อยู่ เป็นที่ที่เราจะต้องเข้าไปยื่นวีซ่านะคะ เป็นที่ตั้งของศูนย์ VFS นะคะ ส่วนด้านล่างเขาก็จะมีใบแสดงให้เห็นนะคะ ว่าเราจ่ายค่า ธรรมเนียมของ VFS ไปแล้วนะคะ 720 บาท ให้เราปริ้นออกไปนะคะ แล้วก็นำไปด้วยในวันที่ยื่นวีซ่านะคะ
สำหรับวิธีการจองวันและเวลาเพื่อยื่นวีซ่ากับศูนย์ VFS Global ของประเทศเยอรมนีก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่จะสอบถาม หรือต้องการให้สนช่วยทำเอกสารเกี่ยวกับการยื่นวีซ่าเชงเก้นให้ ก็สามารถทักสนมาได้ที่เพจสีฟ้านะคะ ช่อง Sonthaya Fix ถ้าสนตอบช้าแสดงว่าสนทำงานอยู่หรือไม่ก็กำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ถ้าสนว่างสนก็จะรีบตอบเพื่อนๆเลยนะคะ ช่วงนี้ถึงสนจะทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ เรียนภาษาสวีเดนไปด้วย แต่สนก็ยังรับงานอยู่เรื่อยๆนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนทักเข้ามาเพื่อให้สนช่วย ในการทำเอกสารต่างๆ เพื่อยื่นวีซ่าให้ จองวันยื่นวีซ่ากับศูนย์ VFS ให้ กรอกใบสมัครวีซ่าเชงเก้นให้ เขียนจดหมายแนะนำตัว จองตั๋วไปกลับแบบไม่ต้องจ่ายเงินก่อน ทำรูปถ่ายคู่ให้ทำเอกสาร การพูดคุยสื่อสารกันนะคะ ส่วนก็ยังทำอยู่นะคะ ทุกคนก็สามารถสอบถามเข้ามาทางช่องทางนั้นได้นะคะ แล้วส่วนก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตาม ในเพจช่อง Sonthaya Fix ของสนด้วยนะคะ ในนั้นนะคะสนจะลงงานต่างๆที่สนทำให้ลูกค้านะคะ ไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วก็ให้มั่นใจได้ว่าสนส่งงานให้แน่นอนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คดูได้นะคะ ส่วนวันนี้สนขอลาไปก่อนไว้คลิปหน้าเจอกันค่ะ บ๊ายบาย